สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำนะครับปัญหาที่เกิดจาก switching นะฮะสำหรับลูกค้าที่รับ switching จากน้าไปเล่นนะครับแล้วเจอปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น หรือวิธีการการเช็คนะครับเบื้องต้นก่อนนะฮะตอนนี้เราต่อระบบนะครับให้ดูแบบนี้เริ่มต้นเลยนะฮะตัวนี้ลูกค้าส่งกลับมาบอกว่านะครับมันใช้งานไม่ได้นะฮะเวลาเราคีบแบตเตอรี่ในรถนะฮะจะเห็นไหมฮะบวกลบถูกต้องนะฮะเราจะเห็นว่าพัดลมทำงานอยู่ นะครับ วัดโวลต์โชว์กระแสว่า สิบสองจุดเจ็ด อันนี้เป็นกระแสจากตัวแบตเตอรี่อันนี้นะครับแบตเตอรี่ลูกเล็กของเรานะฮะแบบนี้ฮะเอาดูแล้วกดดูฮะ เนี่ย สิบสองจุดเจ็ด นะ สิบสองจุดแปด นี่ฮะโอเคนะฮะพอเราเสียบปลั๊กนะฮะ ถ้า switching นี่ใช้งานได้แรงดันไฟจะเปลี่ยนไปนะครับตรงนี้ฮะ โวลต์จะขึ้นเป็น สิบสี่ นะฮะแต่ตอนนี้เงียบเลยนะฮะดูตัวที่ใช้ได้ครับดูตัวที่ใช้ได้ตัวนี้ฮะดูตัวที่ใช้ได้ครับ
อ่าคีบก่อนนะครับ
พอคีบปุ๊บนะฮะเนี่ยโชว์สถานะนี่คือแบตเตอรี่ลูกนี้นะฮะพัดลมทำงานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เสียบนะฮะ นี่ฮะพอเราเสียบเข้าไปนะฮะขึ้น สิบสี่จุดหนึ่ง เลยนะฮะเสียบเสียบสายไฟบ้านนะครับขึ้น สิบสี่จุดหนึ่ง แสดงว่าอันนี้คือ
ทำงานใช้ได้
ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับแต่ตัวเมื่อกี้ที่ส่งมาที่ใช้ไม่ได้นะครับเราตรวจสอบดูแล้วนะฮะเป็นเพราะอะไรครับช่าง
อันนี้
เป็นเพราะสายไฟใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นเพราะ switching ครับ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ลูกค้าให้ใหม่ครับ แล้วก็นี่ของใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูว่า ของใหม่ก็มีปัญหาคือสายใช้ไม่ได้เหมือนกันครับ เสียบแล้วนะครับ
เนี่ยเสียบแล้วนะครับแต่ไม่ขึ้นนะครับเกิดจากสายนะครับสายไฟเส้นนี้นะฮะที่เข้า
เนี่ยครับของใหม่นะครับ
นะครับ ดึงไฟบ้านไปเข้าตัว สวิตชิ่งนะครับสายใช้ไม่ได้นะฮะเลยทำให้แรงดันไฟตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะฮะ อ่า
โอเคครับ
โอเคนะครับทดสอบ ดูงงไหม ไม่งงนะครับไม่งงนะฮะ
อันนี้เราจะไม่คีบแบตครับลองตัวเพียวๆนะครับ
อ่า อันนี้เรายังไม่คีบแบตนะฮะ
จะทำงานไหม
วิธีการทดสอบไม่คีบแบตก็ใช้งานได้นะครับพอเราเสียบ ไฟไฟบ้านนะครับเสียบไฟบ้านตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะสาย เห็นพัดลมทำงานแรงนะครับ ไฟขึ้น สิบสี่ นะครับจุดหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ส่วนตัวนี้ทดสอบแล้วเป็นไงครับลูกค้าส่งมา
ตัวนี้เป็นที่ตัว switching ไม่ทำงานครับ
อ่าสรุปแล้วเดี๋ยวเราเคลมให้ลูกค้านะครับ ทดสอบเรื่องสายก่อนนะฮะลองคีบดูนะฮะคือวิธีการเช็ค
ครับ
switching เนี่ยทำได้สองแบบหนึ่งนะครับคีบแบตเตอรี่ในรถ นะครับแล้วเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับดูว่าแรงดันไฟเปลี่ยนไหมนะครับหรือถ้าไม่เสียบลองเสียบ switching ดูเลยก็ได้นะครับยังไม่ต้องคีบดูว่าแรงดันตรงนี้เปลี่ยนไหมนะครับ
ขึ้นสิบสี่หรือเปล่านะครับ
จากที่เราคีบแบตเตอรี่จะให้รู้ว่านะครับแรงดันไฟในระบบในแบตเตอรี่ของลูกค้าเหลือเท่าไหร่นะฮะอย่างเงี้ยเหลือ สิบสองจุดเจ็ด พอเราเสียบจะต้องแรงดันไฟต้องเปลี่ยนเป็น สิบสี่ จุดหนึ่ง นะฮะหรือเป็น สิบสาม ปลายๆนี่ถือว่า switching ทำงานปกตินะครับ โอเคฮะลองไปเล่นกันดูครับ